บ้านเดี่ยว 2 ล้านต้นๆใกล้นิคมอมตะนครให้พี่แจงพาทัวร์วันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านวรัญญาสุขใจ4ที่ดอนหัวฬ่อนะคะใกล้ๆกับนิคมอมตะนครบ้านหลังนี้พื้นที่ 42 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำพี่แจงต่อเติมไว้ให้ครบนะคะจากเดิมที่มีแค่ 2 นอน 1 น้ำมาดูว่าเราทำฟังก์ชันใหม่ยังไงได้บ้างและเดินเข้ามาในตัวบ้านจะเห็นว่าทางเรานะคะต่อเติมโรงจอดรถไว้ให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นพี่แจงปูให้ใหม่แล้วก็หลังคา PU โฟมกันร้อนอย่างนี้เลยแล้วก็ระแนงนะคะด้านนี้เราก็ทำไว้ให้นะคะให้เรียบร้อยและห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เราต่อเติมเพิ่มไว้ให้ลูกค้านะคะเอาไว้เป็นห้องรับแขกหรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้ก็จะเห็นตัวห้องกว้างมากๆและที่สำคัญเราก็ใส่ใจในเรื่องของห้องน้ำนะคะตรงนี้สามารถเข้าห้องน้ำในโซนนี้ได้ด้วยนะคะ และเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะตัวกระจกนี้จะเห็นว่าพี่แจงเปลี่ยนให้ใหม่เป็นอลูมิเนียมใหม่หมดเลยแล้วก็เราแถมผนังตกแต่งทีวีแล้วก็ชั้นวางนะคะแล้วก็โซฟารับแขกตรงนี้แถมให้ด้วยพร้อมโคมไฟสีสวยนะตัวพื้นถึงฝ้าเนี่ยมากถึง 3 เมตรนะคะบอกได้เลยว่าอยู่สบายแน่นอนนะคะเป็นบ้านที่โปร่งมากๆของแถมจัดเต็มนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะแล้วก็ปั๊มน้ำถังสำรองน้ำเราก็มีให้และโซนนี้เป็นโซนทานข้าวนะคะพี่แจงก็ตกแต่งผนังเป็นสีแตกต่างไปอีกนิดนึงให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องที่ 1 กันค่ะอันนี้จะเป็นตัว master bedroom ซึ่งตอนแรกไม่มีห้องน้ำนะคะทางพี่แจงได้ทำห้องน้ำเชื่อมต่อกับห้องด้านหน้านะคะก็คือสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ก็ทำให้สะดวกสบายนะคะมาอยู่บ้านหลังนี้บอกได้เลยว่าเราใส่ใจเรื่องฟังก์ชันการใช้งานจริงๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะด้านหลังบ้านจะมีโซนหน้าต่างรับแสงได้อย่างนี้นะคะคือมีหน้าต่างสองฝั่งทำให้ห้องนอนทุกห้องมีลมระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะและห้องน้ำนะคะเราก็ออกแบบให้ใหม่นะคะสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่ผนังเราปูให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะฝ้าใหม่กันชื้นแล้วก็ที่สำคัญนะคะโซนนี้ปกติเป็นผนังทึบเนาะพี่แจงก็เจาะหน้าต่างอลูมิเนียมให้เพื่อให้มีลมระบายอากาศเข้ามาแล้วก็สามารถรับแสงเข้ามาในตัวบ้านได้ด้วยและด้านหลังเราต่อเติมเป็นห้องครัวไว้ให้ลูกค้านะคะหลังนี้เป็นบ้านข้างหน้ากว้างถึง 12 เมตรเนาะทำเคาน์เตอร์ครัวยาวๆแบบนี้ให้เลยแถมเตาแก๊สกับฮูดดูดควันไว้ให้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็สามารถเดินออกไปข้างบ้านตรงนี้ได้ด้วยค่ะหลังนี้เราก็ทำต่อเติมเต็มตัวบ้านเพื่อให้ลูกค้าสามารถมาทำเป็นโซนซักล้างโซนนี้ได้นะคะทางเราก็ทำห้อง service ไว้ให้ตรงนี้จะวางเครื่องซักผ้าตากผ้าบริเวณด้านนอกนี้ก็ได้นะคะทางพี่แจงทำเป็นโล่งๆไว้ให้มีลมระบายอากาศผ่านเข้ามาในตัวบ้านได้แล้วก็สามารถรับแสงได้ด้วยนะคะบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนทำเลใกล้ๆแยกดอนหัวฬ่อนะคะใกล้กับนิคมอมตะนครเฟส 4 5 6 นะคะหรือจะไปโรบินสันก็ง่ายจะขึ้นมอเตอร์เวย์ไปกรุงเทพก็ง่ายหรือจะวิ่งไปออกเส้นบายพาสก็จะง่ายเหมือนกันไปพนัสก็สะดวกนะคะทุกทิศทางของแถมจัดเต็มนะคะณวันโอนเราฟรีค่าโอนให้ด้วยใครที่กำลังมองหาบ้านบนทำเลที่ดีราคาเพียง 2 ล้านต้นๆนี้นะคะผ่อนไม่เกินหมื่นนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ